น่ารักชมเยจินที่หนีลูกเที่ยวภาพนี้และสามีฮยอนบินถ่ายทำให้สวยๆออร่าเวอร์ ภาพนี้สวยอึ้งจังเลยเหมือนคนไม่เคยท้องนะจะมาก่อนนั่นเอง เลี้ยงลูกอยู่บ้านนานๆก็ได้นั้นก็เบื่อเป็นธรรมดางานนี้ซุปตาแม่ลูกอ่อน ชมเยจินนั้นก็ได้แอบควงคุณสามีสุดเลิฟนั้นฮยอนบินนั้นก็ได้ออกมารอบตึกแล้วล้อกันแฮปปี้สุดชื่นมื่นนั่นเอง ซึ่งฮยอนเยจินนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพที่คุณสามีให้อย่างตั้งอกตั้งใจที่พร้อมกับแคปชั่นได้ใจว่าไม่ใจความว่าพร้อมมากเลยครับ ก็ยังทำได้ดีอีกด้วยฉันก็ออกรายการสอนตีกอล์ฟนั่นเอง และดิฉันก็ต้องแสดงให้เห็นว่าฉันเล่นดีมากๆว่าครั้งนี้แล้วก็ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ได้พัฒนาก็ไปได้มากกว่าเดิมเท่าไหร่นั่นเอง ฉันก็พยายามที่จะฝึกอย่างหนัก แต่มันก็ไม่เป็นตามอย่างที่ฉันต้องการนั่นเองในระหว่างที่ฉันต้องการให้สามีของฉันได้ถ่ายให้ดูสูงยาว แต่ก็กลับเป็นว่าเขาถ่ายรูปแนว ขวางกลางขวางมากกว่า และดูสุขภาพก็ด้วยนะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามด้วยนะคะ